OPPO ซุ่มพัฒนามือถือ พับหน้าจอได้ แบบตลับแป้ง พร้อมชาร์จเร็วสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ คาดเป็นคู่แข่ง Galaxy Z Flip ลุ้นเปิดตัวต้นปีหน้า ล่าสุดนี้มีการรายงานว่าทาง OPPO ได้จดสิทธิบัตรใหม่ผ่านทาง ดับเบิลยู ไอ พี โอ ในการผลิตสมาร์ทโฟน รูปแบบใหม่ที่สามารถพับหน้าจอได้ รูปแบบคล้ายตลับแป้ง พร้อมกันทาง Letgo Digital ได้นำสิทธิบัตรดังกล่าว มาจัดทำเป็นคอนเซปต์ในเบื้องต้น ให้ได้ชมกัน จากภาพครั้งนี้จะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟน OPPO รุ่นนี้สามารถพับหน้าจอได้ในแนวตั้ง ซึ่งก็จะอยู่ด้านบนของหน้าจอ ด้านหนึ่งพอดี อย่างไรก็ดียังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ จากทาง OPPO ซึ่งในเบื้องต้นคาดว่าทาง OPPO จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน พับหน้าจอได้อย่างเร็วที่สุดช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแน่นอนว่าจะต้องมาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับท็อป โดยนำเทคโนโลยีชาร์จเร็วสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ Super VOOC ใหม่ล่าสุด ก็ต้องคอยติดตามกันต่อว่าเราจะได้เห็นสมาร์ทโฟนหน้าตาแบบนี้หรือไม่นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ